ไปโรยแป้งสักทีตายชัวร์จังหวะนี้ ไปโรยแป้งดีครับ เรียบร้อย มาช้าใช่ไหม ตายดีครับ The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือที่ไว้ใจได้ ราคาถูกสะดวกไม่มี refund แน่นอน รับเติมเงินเกมมือถือทุกเกมไม่ว่าจะเป็นเกม เจ็ด บาท Free Fire พับ จี Mobile Genshin Impact โปรโมชั่น เจ็ด บาททั้งเซิร์ฟเอเชีย Global มีหมดเลยนะครับ แล้วที่สำคัญเลยคนไหนที่ไม่รู้ว่าจะเติมเกมเซิร์ฟญี่ปุ่นยังไง ทางร้านก็รับเหมือนกันนะ แล้วถ้าน้องๆพี่ๆคนไหนบอกว่ามาจาก Mheenoi Gamer ก็ยังมีส่วนลดให้อีกด้วย คนไหนที่ยังไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดีเนี่ย ก็นี่เลยนะครับ The Hunt Shop อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ เอาล่ะครับผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมวันนี้ก็อยู่กับผม Mheenoi Gamer กับเกม เจ็ด บาปกันอย่างเช่นเคยนะฮะ แล้วก็คลิปในวันนี้เลย ก็ดูครับผมทุกคนดูหน้าจอพี่ตอนนี้นะครับ นี่เป็นไง วันนี้นะครับ พี่จะเอาซาริเอลไปลง พี พี น้องๆก็จะถามว่าเฮ้ยพี่ พี่คืนดีกับซาริเอลแล้วเหรอ คือมันยังไม่คืนดีหรอกครับทุกคน แต่ว่าคือตู้แร็กนาร็อกเนี่ยมันจะเข้ามาแล้ว มันต้องมาชัวร์นะฮะ ตัวนี้คอยดูนะ ตอนนี้พี่เปิดกาชาเนี่ยซาริเอลเนี่ย อันดับหนึ่งเลย มันต้องมาชัวร์ แต่ว่าคลิปในวันนี้นะฮะ ผมก็จะเอาซาริเอลเนี่ยไปลงแบบสามัญกันนะครับ กับทีมกึ่งนางฟ้ากึ่งเกาเทอร์ คือช่วงนี้แบบกระแสชี้กำลังมาใช่ไหม นี่เลยซาริเอล ซาริเอลเนี่ยเป็นหนึ่งตัวที่มี skill ชี้ได้นะครับ คือมันต้องชี้แล้วอะจังหวะเนี้ยนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ ว่าทีมชี้พี่จะมันจะรอดหรือเปล่า นี่เลยนะครับ ทีมที่พี่จะใช้เนี่ยเป็นทีมนี้เลย คนที่ติดตามข่าวก็จะรู้แล้วนะว่าแบบมันชี้มันคืออะไรนะครับ นี่เลยทีมนี้นะ จะมีซาริเอล มีตัวของลูเชลนะครับ ลูเชลนี่ก็ชี้ได้เหมือนกัน แล้วก็เกาเทอร์แดงก็เป็นตัวชี้นะครับ เอสทาลอซ่าหรือว่าเดสเพียสก็เป็นตัว passive เอามาเร่ง boost คีให้กับตัวซาริเอลนะ มา แล้วก็อาหารเนี่ยผมจะกินเป็นเพิ่มเลือด หรือไม่ก็เพิ่มพลังต่อสู้แล้วกันนะคลิปเนี้ย อ่า เอาเป็นเพิ่มพลังต่อสู้ก่อนนะ พลังต่อสู้มันอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับ มันก็ถามว่าเยอะไหมมันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่อะนะตอนเนี้ย แต่ว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เนี่ยก็เปิดก่อนหลายๆทีมแล้วนะครับ เรามีตัวของลูเชลเป็นตัวเร่งพลังต่อสู้อยู่นะฮะ ไปตาแรก ไม่พูดพร่ำทำเพลง เราอยากจะชี้มากๆเลยคลิปนี้ คือพี่ไม่โดนจับใช่ไหม มาครับ ตาแรกนะ อืมได้ดิครับ เจอทีมป่าฟ้าเฉอะวันเลยนะ ตานี้ มาครับ เราก็จะเลื่อนขั้นให้กับซาริเอลไป แล้วเราก็นี่เลยตีไปเลย อย่าไปกัก คือตีไปแบบตีไปอย่างนี้เลยอ่ะ เออ เลื่อนขั้นไปก่อน แล้วก็ อีกาซื้อ ไปดูแป้งเรียบร้อยนะครับ ตายไปเลยนะฮะ โอเค ซึ่งทีนี้ผมคิดว่าป่าเขาน่าจะตีเกาเทอร์มาก่อนนะ เพราะว่าเป็นตัวเลื่อนขั้นการ์ดนะครับ ยังไงฮะ ใช้ป่าหรือเปล่านะ อลิซาเบธกลางโล่เหรอ โอเคเขากลางโล่มาเลยนะครับ แล้วก็
悪夢を冷めること
นี่โยมา โยมาที ปั่นทอน แล้วก็ stun หรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ ยิงปกติโอเค เราก็ต้องใช้เลื่อนขั้นให้กับลูเชล แล้วก็ใช้ลูเชลนี่ไปนะครับ แล้วเราก็ อ่ะ อีกาซื้อแล้วกันนะ ไปครับ โธ่นี่ไงล่ะ แล้วก็อีกาซื้อโอเค ทีนี้อีกฝ่ายเนี่ย อ้าวเขารวมการ์ดเกาเทอร์ว่ะ เลื่อนขั้นหมู่มาเลยว่ะ แล้วใช้ป่าหรือเปล่า โอเคใช้ป่าตีตัวของเกาเทอร์ โอ้โห แรงจัดตายไปเลยนะฮะ โอเค โอเค เล่นอย่างนี้ใช่ไหม เราทาโนชีหน้าใส่ตัวของเกาเทอร์ไปเลยนะฮะ แล้วก็ใช้ลูเชล อ่ะ ตีป่าไป
楽しいな。
ไป ไป ไปดูแป้งนู่น แล้วก็ไปครับผม
さようなら。
ซาโยนาระใส่ป่านะฮะ แล้วก็ทาโนชีหน้า เรียบร้อยนะครับ อีกฝ่ายเหลือแค่อลิซาเบธแล้วก็ตัวของลอสเวนนะ ตาแรกผมคิดว่าน่าจะชนะนะฮะ ตานี้นะ ยังไงครับ กลางโล่มาเลยนะครับ เล่นเกณฑ์ ulti แล้วก็ stun หรือเปล่า โอเค stun มาชัวร์ stun มาชัวร์ step นี้ เราก็จะรวมการ์ด เลื่อนการ์ดมา แล้วก็จิ้มไป
さようなら。
ซาโยนาระไปทีหนึ่ง โอเค ulti มาแล้วด้วยนะฮะ ยังไงครับ ใช้ ulti หรือเปล่านะไอ้ฝ่าย เขาใช้ชัวร์แหละ คือไม่มีใครไม่ใช้ อย่างนั้นตัวแตกนะครับเขาต้องเปิดโล่ play safe มาก่อน อ่ะ ยังไงฮะ โดสเตะ โดสเตะมาเลยว่ะ อื้อหือ อย่างนี้มันก็ค่อนข้างจะยากอยู่ แต่ก็ได้อยู่นะ ไปโย่ไปก่อนนะครับ แล้วเราก็ใช้ซาริเอลเนี่ย ตีลอสเวนไป อืม แล้วเราก็เลื่อนการ์ดอาตีไปก่อนนะฮะ อย่างนี้
勝
โชว์ไปทีนึงไง แล้วก็ไป ulti ขอเบิ่มเบิ่มกระสุนวงจักร ไม่ได้ใช้นานแล้ว โอ้ยตายไหมล่ะซาริเอล อือหือ อืม เกือบตาย <laughs> เกือบตายไม่ตายด้วยนะครับ เพราะว่าโล่ยังอยู่นะ อืม โอเค เขากางโล่มานะครับ ไหว ไหวมาแล้วหนึ่งที ผมคิดว่าผมจะต้องเอาโล่เขาหายไปก่อนนะ อย่างนั้นแบบสู้ยากนะครับ ต้องเอาโล่หายไปก่อนนะ อ่ะ โล่หายไปแล้วอย่างนี้ก็เตรียมตัวดิครับ เตรียมตัวตาย
Yeah, boy.
โอเค เปิดโล่เก่ง คนนี้เปิดโล่เก่ง ไหว อืมไหวมา ปิดฉากกันดีกว่า มาฮะ อันติไปเลยครับผมตายไหมนะนี่ยังไม่ตายเกือบตายแล้วก็
楽しいな。
ไปโรยแป้งสักทีเรียบร้อยนะครับ แปดหมื่นสี่พัน นะเรียบร้อยตาแรกเราก็ชนะไป เราก็พาหมอนี่ไปโรยแป้งได้สำเร็จ
魔人どもを根絶する時です。
ตาที่สองนะ เราจะมาหาผู้ร่วมอุดมการณ์ว่ะคลิปเนี้ยมันต้องแบบของมันต้องโรยอะนะตาที่สองนี้ก็เจอกับทีมบันนรกว่ะ มีป๋าเฉอะวันด้วยนะอีกฝ่าย จะสู้ได้ไหมเนี่ยจานทีมบันนรกเนี่ย <laughs> มันจะไหวไหมเนี่ยอ่ะลองดูแล้วกันเดี๋ยวก่อนนะเลื่อนการ์ดมา ทาโนชีหน้าไปเดี๋ยวทาโนชีหน้าใส่ตัวของอาเธอร์ดีกว่าไปครับ เลื่อนการ์ดมานะฮะแล้วก็
楽しいな。
ทาโนชีนะโอเคแล้วก็ปั่น spin ไป
いい顔してる。
อืมอีกาซื้อโชว์ไปทีนึง ผมจะต้องเลื่อนการ์ดให้กับตัวของลูเชลนะตาหน้านะ เพราะว่าผมจะลองจิ้มอาเธอร์ดูนะฮะไม่รู้ตายหรือเปล่านะ โอเคเปิด buff มาแล้วว่ะ ปาดมาเลยอืมก็แรงอยู่ อุ้ยยังยังยังผมยังไหว ต้องจัดการอาเธอร์ไปก่อนนะครับอย่างนั้นอยู่ยากแน่นอนนะอ่ะ ไปครับผมเลื่อนขั้นไปนะฮะแล้วก็ ซายโยน่ะ
さようなら。
ล้าไปทีนึงไง แล้วเราก็ขอ
今日。
ทีแป้งไปหนึ่งทีเรียบร้อยนะอีกฝ่ายตัวแตกไปเลยนะครับทีนี้อาเธอร์เขาตายแล้วอย่างนี้เราก็เล่นง่ายแล้วเพราะว่าตัว boost เกาะตัว boost damage เขาตายแล้วไง เอ้ยโอ้โห โคตรแรงนะครับป่านะ ตีตัวเกาเทอร์ตายไปเลยนะฮะ แล้วก็มาตีซาริเอลแล้วยังไงครับผมตีมั่วแล้วนะครับจังหวะนี้นะไม่ได้เล็งเป้าใช่ไหมเรา โอ้โหแต่ว่าป่าเขามี ulti แล้วนะมันจะยังไหวอยู่ใช่ไหมจาน ลองดูไป แล้วก็จิ้มป่าไป อ่ะอย่างนี้ไปละกันมา ulti ไปก่อน นางฟ้าอำนวยพร นี่เราแล้วก็ขอจิ้มป่าหน่อยซาโยนะ
さようなら。
ละตายตายชัวร์จังหวะนี้
今日。
ไปโรยแป้งดีครับเรียบร้อยอีกฝ่ายก็แตกไปนะฮะทีมบัน โอเคเขา buff มานะแล้วก็ปาดมาเลยว่ะ ตายไหมซาเรลโอ้โหเกือบตาย ยังไหวอยู่ใช่ไหม ยังไหวอยู่ใช่ไหมเพื่อนอ่ะ ไป อีตายไหมเนี่ย ทาโนชีนะไม่ตายว่ะ
楽しいな。
ไปเล่งจังหวะก็ไม่ตายนะฮะ อันติมาแล้วเนี่ยผมจะตายหรือเปล่า มาฮะ ยังไง ยังไง โอ้โห แม่งโคตรแรงนะครับ ulti ของบันนะ เรียบร้อยดีครับผมจานตัวแตกไปดีฮะ มา เรามาใช้พี่ลูของเรา solo queue กันดีกว่า อืม ขอจิ้มหน่อยนะครับ ดีนะที่มีโล่นะ ulti มาแล้วด้วย เขา buff มา ก็หลายๆคนก็บอกนะครับว่าบันนรกเนี่ยเป็นตัวที่มาทำลาย meta หลาย meta เลยนะ คือมันเป็นตัวที่แบบมัน โอ พี เกินนะครับ ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็คิดว่ามัน โอ พี เกินนะฮะ ทีมอื่นนี่คือไม่ค่อยได้เกิดอะมาเจอทีมบันนี่คือจบหมดเลย นี่ล่ะ โกงมากมั้งเราอะ มา เรามันโกงใช่ไหม เอาว่ะ วัดกันว่ะ มาวัดกันหน่อยไหมล่ะ ตีผมเข้าไหมล่ะคุณ ไปครับ ไปดูแป้งตรงนั้นหน่อยสิ เรียบร้อยไหมล่ะ โอ้โห แต่ว่าบันแม่ง buff แบบ buff เยอะมากนะฮะ พอ buff อีกใช่ไหมหรือยังไง โอเคปาดมา อืม ไม่เข้าอยู่ดีนะ เพราะว่าแบบผมมันถึกอยู่แล้ว โล่ผมมันระดับพักการ ไปครับผมจิ้มไปซาโยนาระเรียบร้อย
さようなら。
ลูเชียลก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เอามาตบบันได้ เพราะว่าเป็นธาตุสีฟ้าด้วย
魔人どもを
แล้วก็เป็นตัวที่มี passive แบบลดป้องกันอีกฝ่ายได้ไง
根絶する時だ。
ตาที่สามเราจะมาเจอกับทีมอะไรนะ โอ้โห meta ป่าฟ้าบันนี่เกลื่อน บอกเลยว่าเกลื่อน เกลื่อนไปหมด มาเป็นตัวโรยแป้งกับเราดีกว่านะ ตานี้ เดี๋ยวก่อนนะ เราใช้เลื่อนขั้นการ์ดให้กับซาริเอลหน่อยแล้วกัน ไปครับผม มาฮะ ฮึบ แล้วก็ปั่น sprint ไปเลย อีกาซื้อ โอเค แล้วก็ฐาโนชี้หน้าชี้หน้าไปทีนึงไง เราชี้หน้าเขาไปทีนึง ผมคิดว่าไม่น่าจะรอดนะ โอ้เพื่อนเพื่อนไม่แบบไม่มาโรยแป้งกับผมเหรอเนี่ย มาดูกันว่าคนนี้เขาจะมาโรยแป้งหรือเปล่านะ คือแบบเขาแบบจัดเต็มจัดอะ ปั๊บมาเลยนะฮะ เราก็ใช้นี่ไง เราไม่สน ulti อยู่แล้วนะเพื่อนนะ ไป ขอจิ้มหน่อยแล้วกัน เลื่อนขั้นให้กับลูเชียลมาแล้วก็รู้จักลูเชียลแห่งปากายแสงหรือเปล่า
今日。
นี่ไงแล้วแล้วก็ซาโยนาระใส่ตัวของอาเธอร์เรียบร้อยนะฮะ
さようなら。
อีกฝ่ายอาเธอร์แตกเป็นที่เรียบร้อย ตัว sup เป็นลุงทวีโก้หรือเปล่า เป็นเกียนมอนะ ตัวนี้โอเค มาครับผม มาฮะ สงสัยคนนี้เขาแบบเขาอยู่เป็นนะ เขาไม่มาร่วมอุดมการณ์ว่ะ นะดีแล้วล่ะ อย่าไปร่วมอุดมการณ์เลยคือแบบมันมาช้าเกิน ปันบอกว่าระลึกชาติทีนึงแล้วก็ปาบ เออ มาช้าใช่ไหม ตายดิครับ โอเคนะครับทุกคนคลิปในวันนี้ก็พอแค่นี้ดีกว่านะเดี๋ยวพี่จะแรงรถไปมากกว่านี้วันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวโดนรวบโอเคนะครับทุกคนคลิปในวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคนไหนที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปของผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปไลน์นะครับก็อย่าลืมติดตามมาด้วยนะส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผมไปดูแป้งตรงนั้นหน่อยสิ